ค่ะ
วันนี้มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งคุณผู้ชมครับเขาอ้างบอกว่าพี่ชายของดาราคนหนึ่งไปทำร้ายเขาโดยการทำร้ายร่างกายของเขาเนี่ยถีบเธอจนกระทั่งติดกระจกเนี่ยนะฮะแต่ต้องบอกก่อนว่าดาราเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องเพราะจะใช้คำว่ายังไงดีเปิดภาพผู้เสียหายขึ้นมาก่อนเลยฮะ
ค่ะ อืม
โดยเหตุการณ์ครั้งนี้ถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียโดยน้องผู้หญิงคนนี้ที่เป็นผู้บาดเจ็บคุณผู้ชมครับภาพแผลของเขาครับ มันจะเป็นรอยช้ำตามเนื้อตามตัวของเขาแล้วน้องเองก็เล่าให้ฟังบอกว่าการกระทำของพี่ชายดาราคนนี้คือทำร้ายน้องหลายครั้งแล้วก็ตลอดระยะเวลา6
อืม
เดือนที่น้องคบหากันมาน้องเนี่ยจะมีเหมือนกับเป็นอาชีพนายหน้าเพื่อจะขายที่ปรากฏว่าผู้ชายเนี่ยค่อนข้างที่จะหึงมากแล้วก็มีครั้งหนึ่งที่หนักสุดเลยคือถีบน้องติดกระจกแล้วก็ถีบเข้าที่ท้องจนกระทั่งร่างกายน้องบอบช้ำอย่างที่เห็นเลยมีบาดแผลเลือดตกยางออกด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วสุดท้ายวันนี้เราได้เจอตัวน้องแล้วนะฮะก็เลยสอบถามว่าข้อเท็จจริงมันเกิดอะไรขึ้นเพราะน้องเองเนี่ยโดนถีบติดกระจกและโดนกระจกบาดล่าสุดเราไปเจอกับน้องผู้เสียหายนะครับผู้ชมฮะตัวของน้องคนนี้ก็คือสินาพักใช่ไหม
ค่ะ
ตัวของน้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ฮะบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นตัวเองเนี่ยรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งชื่อว่าบิวโดยบิวเนี่ยอ้างว่าเป็นพี่ชายของดาราสาวท่านหนึ่งหลังจากนั้นก็สานสัมพันธ์กันเรื่อยมาเนี่ยนะครับจนกระทั่งบิวมาขออาศัยอยู่ที่บ้านตอนนั้นบิวบอกเนี่ยนะฮะ บอกว่า
ค่ะ
ขอมาอยู่ด้วยตัวเองก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะคนเพิ่งรู้จักกันทำไมถึงกล้าจะขอมาอยู่ด้วยในเดือนแรกคือเดือนมิถุนายนของปีที่แล้วตอนนั้นเนี่ยตัวของบิวเนี่ยเริ่มที่จะทำร้ายร่างกายหลังจากที่คบกันเวลาหงุดหงิดเนี่ยก็มักจะด่าแล้วก็นอกจากนี้เห็นบอกว่าการทำร้ายที่หนักสุดคือถีบเขาติดกำแพงโดยตอนนั้นเนี่ยตัวเองเนี่ยโดนถีบจนกระทั่งตัวลอยเลยใช่ไหมเมย์
ใช่ค่ะแล้วก็เขาบอกว่าในบิวก็มารัดตัวเขาไม่ให้ไปไหนแล้วพูดว่ากูฆ่ามึงได้นะเขาบอกว่าเขาพยายามอ้อนวอนให้บิวพาไปโรงพยาบาลเขาก็ไม่ยอมพาไป
มันมีคลิปที่บิวตามไปอาละวาดที่โรงพยาบาลด้วยมันเป็นยังไงเมย์
ใช่ คือหลังจากที่น้องเจ็บค่ะน้องก็พยายามที่จะหนีแล้วก็พยายามที่จะไปโรงพยาบาลพอบิวกลัวเขาหนีก็เลยเหมือนกับพยายามจะเข้าไปในห้องตรวจอีกคนค่ะ
นี่
พี่ทำอะไรกัน
แฟนผม
พี่ทำอะไรผู้หญิง
แล้วทำไม
พี่ทำอะไรผู้หญิง เฮ้ยเฮ้ย
แฟนผมอะ
ทำอะไรพี่ทำอะไร
เจ้า
พี่ทำอะไร
เธอทำเธอดูสิ
พี่ทำอะไร
แฟนผม
ทำอะไร
แฟนผม
เราไปทำอะไรผู้หญิงเฮ้ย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  เจ้าแล้วทาย
เจ้าเอาของมา เอาของเสื้อผ้ามา แฟนผม มันเป็นสถานที่ราชการนะครับ เอาเสื้อผ้าเอากุญแจรถเสื้อผ้า
ทำร้ายผู้หญิงเหรอ
มาทำมันตบหน้าผมเนี่ย มันตบหน้าผมเนี่ยพี่
เดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวมึงเจอมึงทำร้ายผู้หญิงเหรอ
มันตบหน้าผมผมมาส่งเขาโรงพยาบาล
เขาบอกไม่ใช่แฟนคุณเมื่อกี้
ไม่ใช่ดูรูปคู่ปะล่ะจะดูรูปคู่ไหม
เอาแล้ว
คุณผู้ชมครับแล้วภาพที่เห็นคือทีมงานกันจอมพลังไปเจอพอดีนะฮะ
ค่ะ
ทีมงานกันจอมพลังเขาเลยห้ามนะฮะไม่ให้บิวทำร้ายทางด้านน้องผู้หญิงแล้วก็เป็นไปตามคลิปเลยฝ่ายชายเนี่ยเหมือนอาละวาดเหตุการณ์ทั้งหมดถ้าเทียบเคียงกับบาดแผลผู้หญิงด้วยฮะโดยวันนี้เราได้เจอกับน้องก็เลยถามว่าแล้วสุดท้ายเอาเรื่องราวเนี่ยที่ออกมาโพสต์เนี่ยนะฮะเพราะว่าวันนี้ตัวเองโดนหนักขึ้นเรื่อยๆถูกไหมฮะเจ้าตัวยอมรับเนี่ยนะครับว่าหลังจากที่ตัวเองโพสต์เรื่องราวออกไปตัวเองเนี่ยพยายามจะบอกเลิกกับบิวแต่บิวเนี่ยไม่ยอมบิวโทรมาหาจริงหรือเปล่าเนี่ยคืนละ800กว่าสาย
อืม
จนถึงวันหนึ่งคุณผู้ชมฮะบิวบุกมาที่ห้องนอนตอนนั้นตัวเองอยู่กับเพื่อนจากนั้นมีการเคาะประตูเพื่อนเองเนี่ยก็ไปเปิดโดยไม่รู้ว่าใครพอเปิดออกมาเนี่ยบิวเองเนี่ยก็ตะโกนด่าทอเนี่ยนะฮะว่าทำไมไม่ยอมรับสายโทรมาแล้วหลายรอบเนี่ยนะฮะและหลังจากนั้นบิวก็ได้มีการกระชากตัวเองตัดสินใจเขวี้ยงแก้วน้ำใส่กำแพงจนกระทั่งแก้วแตกบิวตกใจใช่ไหม
ใช่
และหลังจากนั้นทำไมเกิดอะไรขึ้นเมย์
คือเหมือนกับว่าหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนก็เลยพาตัวน้องเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลแล้วบิวก็ออกไปจากห้องของน้องโดยที่ยังไม่กลับมาอีกเลยตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานี่ก็เป็นภาพตรงที่เนี่ยเธอโชว์ให้ดูว่าตัวเธอก็เหมือนกับว่ามีเลือดออกจากที่ขว้างแก้วแล้วแก้วแตกไปด้วยเหมือนกันค่ะ
แก้วแตก คือที่เขาต้องลงเรื่องนี้เพราะเขาไม่อยากให้พี่ของดาราคนนี้มายุ่งกับเขาอีกเขากลัวอันตรายถึงชีวิตมีเสียงของน้องสิมาพักนะฮะผู้เสียหายลองฟังดูฮะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะใช้ นามนั้นว่าพี่ชาย หนูขอไม่พูดถึงไม่อ้างถึงคุณดิวอีกเพราะว่าขอโทษคุณดิวไปแล้วค่ะ
ครับอืม
ว่าเขาก็จะใช้ชื่อนี้มาโดยตลอดว่า
จากนั้นเป็นไงต่อครับ
ก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนเขาก็เริ่มแบบ เป็นเริ่มแบบอยากเข้ามาอยู่ในบ้านเรามากขึ้นไม่กลับบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จน เริ่มทำร้ายร่างกาย
เขาก็มาขออยู่บ้านเราแล้วตอนนั้นเราแปลกใจไหมทำไมผู้ชายคนนี้รู้จักกันแป๊บเดียวเองมาขออยู่ที่บ้านเราแล้ว
ก็แปลกใจ ไม่ค่อยอะไรอยู่แล้ว
อืม
ก็อยู่ๆก็อยู่ไปเพราะว่าตอนนั้นเขาก็ยังทำงาน
อืมทำงาน
แต่ว่าพักหลังเขาก็ โดนไล่ออก
เขาทำงานอะไรครับ
อ๋อไม่เอาเดี๋ยวบริษัทของที่ทำงานเขาเสียแต่ว่าเขาออกมาแล้วค่ะ
อ่าโอเคถ้างั้นตอนที่เขามาอยู่บ้านเราอ่ะเขาเริ่มทำร้ายเราตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงเดือนไหนจำได้ไหมฮะ
มิถุนาเลยค่ะ
ปีไหนครับปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
อืม
เดือนแรกที่คบกันเลย
มิถุนาปีที่แล้วทำร้ายเรายังไงบ้าง
เขาวันนั้นเขาหงุดหงิดอะไรไม่รู้เขาเหมือนเขาหงุดหงิดเรื่องอะไรไม่รู้อะค่ะแล้วก็แบบเหมือนมาลงกับหนูแล้วหนูก็แบบกลับบ้านไปเลย
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็ถ้าจะโจมตีใครต้องโจมตีให้ถูกคนถูกไหมฮะถ้าจะเอาผิดใครก็ต้องเอาผิดให้ถูกคนประเด็นเดี๋ยวต้องรอฟังบิวใช่ไหมเขาชี้แจงข้อเท็จจริงทั้งหมดด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม ค่ะ